สวัสดีครับผมนายเซมอยซอยมอยเซบอยครับวันนี้เราจะมาทำชมธรรมชาติของน้ำห้วยบ้านเรากันครับ เราไปดูสัตว์ตัวที่หนึ่งที่เราเจอเลยนะครับ นี่คือปลาไหลเซเมยปวยเซย นะครับ ดูหน้ามันครับ ปลาไหลเซเมยปวยเซยพบได้ที่ ตามท้องตลาดทั่วไป นะครับ นี่ครับแต่ว่าตัวนี้ครับ จะ มีแผลนิดนึงนะครับ น่าสงสารมากเลยครับเดี๋ยวเราจะพาไปปล่อยเลยนะครับเจ้าปลาไหลเซยเมยปวยซวย บาย
ตามตลาดทั่วไป
นี่คือปู เซมไมเคยเมยนะครับ นี่เขาก็จะอยู่ตาม ลำธารแบบนี้นะครับอืม นี่ครับ เจ้าปู ส่วนเจ้าปลาตัวนี้ครับมีจุดเด่นตรงที่ เออปากเป็นสีขาว ปากเป็นสีขาวนะครับดูครับนี่ครับนี่ ปลาสีขาวครับ นี่อ๋อ ก็ปลาสีขาวเหมือนกันนะครับนี่ครับ <coughs> เออใช่แล้วครับ สำหรับวันนี้ผม จำชื่อไม่ได้นะครับสายบายใช้ ขอลาไปก่อนครับบาย
Give it to me like. I love you.